โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมชาวสัประยุทธ์วิญญาจารย์ทุกท่านด้วยเนาะ วันนี้เราก็จะมาทำการฟอกไตกันนะครับก็คือการสุ่มกาชานั่นเองไปครับ10โลแรก ผมจะสุ่มจนกว่าจะได้ SSR 1 ตัวนะผมจะไม่เปลืองตัวเยอะ ไปครับ มา โอ้โหผมว่าแล้วนะครับผม ฟอกไตแน่นอนคลิปนี้ เฮ้ย โอเคตัวนี้ได้อยู่ นิ่งนะ ผมเล่นอยู่ตัวนี้ ถือว่าไม่เกลือนะ10ได้ตัวเนี้ย ไป10โลต่อไป ขอหน่อยเถอะ SSR เนี่ย มาหน่อยมาหน่อยไม่อยากเปลืองตั๋ว เฮ้ยมาละผมหยุดแล้วนะผมหยุดแล้วหยุดแค่นี้นะ เฮ้ยตัวนี้ไม่เคยเห็น ตัวนี้ได้อยู่นะ ผมยังไม่มีสายตีเดียวโอเคได้อยู่ได้อยู่ไม่เกลือละไม่เกลือละ ไม่สุ่มละ เดี๋ยวรอตู้ปีปิตรงมาทีเดียวเลยนะเดี๋ยวผมจัดเต็ม รอติดตามได้เลยครับผม โอ้โห SSR ก็ไม่เกลือนะ SSR เล่นได้เลย อุ้ยตัวนี้ก็เล่นได้ วิมาว่ะ วิ ตัวดีเลยอ่ะ วิมาว่ะ เฮ้ยต้องลองด่านละ ผมยังไม่ผ่านบททดสอบถังซานเลยนะ งั้นเดี๋ยวผมจะลองตีด่านไปพร้อมๆกับคุณผู้ชมเลยนะ เดี๋ยวขอรับของแป๊บนึงนะ ผมก็ไม่ค่อยได้สุ่มเยอะนะ ก็กะดองตั๋ว เดี๋ยวผมขอ รีตัวปั้นตัวแป๊บนึงนะแล้วก็เดี๋ยวเรา ตัดไปตอนที่ผมปั้นเสร็จเลยแล้วกัน โอเคก็ได้แค่นี้นะ สำหรับสายเติมน้อย เอาละ ตอนนี้ก็เตรียมตัวเรียบร้อยแล้วเนาะ ไป บททดสอบถังซาน โอ้เกมแรกแห้งอะคุณผู้ชม ไปเกมที่2มันเก่งจริงว่ะ คุณผู้ชม มาครับเปิด พญาหงส์ เอาหน่อยวะ ไปมานะศูนย์เพิ่มเกต อันนี้บัฟ โอเคทางซ้ายผมได้จับ แน่ๆไม่ได้จับว่าโดนใบ ลูกเตะสายลม ไปอุ่นไฟ ก่อนเลยตัวนี้ปั้นสุด นี่เป็นไงล่ะ เกมเมื่อกี้อ้วนไฟผมโดนใบนะก็เลยไม่ไหว เกมนี้น่าจะไหวอยู่อ้วนไฟผมไม่ติดสถานะ อย่างนี้ไหวละไหวละอย่างนี้ทางซานจับไม่โดน ขอหนักๆหน่อยเจ้าอ้วนดอกนี้ ตูม ตูมเดี๋ยวรู้เรื่องนะครับคุณผู้ชม บอกเลยว่าขวนปั้นนะอ้วนไฟเนี่ย เก่งที่สุดแล้วมั้ง อย่างนี้ผมผ่าน 100% แล้ว ผ่านสักที ไปอ้วนไฟ คือตัวใหม่ผมเนี่ย ยืนงงอยู่ ไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย เกมเนี้ย ยืนงงอยู่ตั้งนานเนี่ย ไปอ้วนไฟ ปิดฉาก ปิดเกม เรียบร้อย สวยงามครับ ผมผ่านแล้ว ผ่านสักที เล่นมา 5 วันแล้วเนี่ย วันที่ 5 แล้วเนี่ย ไม่ผ่าน ต้องให้โมโห ต้องให้เปิดกาชา เมื่อกี้เราเปิดไป 20 โลนะ เราผ่านเกมนี้ก็ได้คืนมา 10 โล ก็ถือว่าคุ้มๆอยู่นะ ก็เสียไป 10 โลถ้าหากลบ กลมๆละ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชม บ๊ายบาย